สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องชมพู่
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับอาจารย์ต้องนะคะ อาจารย์รัฐนนท์รัตนชัยค่ะ วันนี้เราสองคนมาเจอกันต้องมีปัญหาคำถามดีๆมาฝากอาจารย์แน่นอน
ครับยินดีครับ
คือตอนนี้ค่ะอาจารย์ผู้มีคำถามมาปรึกษาอาจารย์และอยากขอคำแนะนำดีๆค่ะ พอดีทางครอบครัวของผู้เนี่ยมีพื้นที่ว่างเปล่าเป็นที่ดินประมาณสองไร่
อืม ครับ ครับ
อยู่ต่างจังหวัดกำลังคิดกันว่าเอ๊ะเราจะทำเป็นอะไรดี
อืม
จะทำเป็นบ้านพักตากอากาศอยู่อาศัย
อืม
หรือจะทำเป็นโรงงานเล็กๆ
อืม
ไว้เป็นธุรกิจครอบครัวดีก็เลยอยากมาสอบถามอาจารย์ค่ะว่าเราจะ
ครับ อืม อืม
ดูจากอะไรบ้างว่าพื้นที่ตรงนี้เราจะทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรที่จะเกิดประโยชน์ให้กับทางครอบครัวของเราได้บ้างค่ะอาจารย์
อืม ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับแล้วก็แสดงว่าต่อไปเนี่ยเราคงจะมีเถ้าแก่เนี้ยน้อยๆนะครับก็เริ่มต้นอย่างนี้ครับว่าเราคงต้องมาดูก่อนว่าประโยชน์การใช้ที่ดินเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยมันกำหนดไว้อย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงพื้นที่ที่จะทำการพัฒนาโครงการเนี่ย เป็นผังเมืองสีอะไร
อืม
นะครับในประเทศเราเนี่ยมีการกำหนดผังสีหรือผังเมืองเนี่ยเอาไว้นะครับหลายแบบนะครับเช่นเป็นผังสีแดงนะครับก็เป็นการกำหนดไว้พื้นที่สามารถทำพาณิชยกรรมได้ผังสีเหลืองผังสีส้มพวกนี้เป็นที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยหนาแน่นปานกลางนะครับแล้วโรงงานเมื่อกี้ที่ถามเนี่ยมันต้องเป็นผังสีม่วงนะครับแล้วก็จะมีพวกสีเขียวพวกเกษตรกรรมอะไรต่างๆอันนี้คือผังสีนะครับถ้าเกิดเราไป
อืม
อยู่ในผังสีที่ไม่ตรงกับสิ่งที่ทางผังเมืองกำหนดไว้เนี่ยเราก็จะทำโครงการเหล่านั้นไม่ได้นะครับอันนี้ก็ ตอบคำถามในเบื้องต้นนะครับ มีส่วนไหนที่อยากจะทราบไหมครับ
คือผู้ไม่แน่ใจเลยว่าเอ้ยมันมีพื้นที่ของตัวเองค่ะอยู่ผังสีอะไรอันนี้เราจะสอบถามได้จากทางไหนได้บ้างคะอาจารย์
เริ่มต้นอย่างนี้ครับคือเราก็ต้องไปดูว่า ตัว โครงการของเราเนี่ยที่ที่เราจะพัฒนาเนี่ยเราอยู่ในตำบลอะไรนะครับพื้นที่อยู่ตรงไหนแล้วเราก็ไปค้นดูได้จากในเว็บไซต์ได้นะครับว่าในผังเมืองจังหวัดนั้นๆเนี่ยเขากำหนดเป็นสีอะไรนะครับสมมุติว่าเราอยู่ในผังเมืองสีส้มนะครับเราก็สามารถไปดูได้ว่าเราจะสร้างในในพื้นที่ตรงนี้สร้างอะไรได้ได้มากน้อยแค่ไหนพื้นที่อาคารเป็นยังไงที่ว่างเป็นยังไงนะครับแล้วก็ความสูงแค่ไหนซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อ
อื ม ค่ะ
นะครับก็คือว่าอย่างแรกเนี่ยคือเวลาเราจะทำโครงการเนี่ยเราก็ต้องดูพวกข้อกำหนดพวกนี้ก่อนนะครับข้อกำหนดแรกเนี่ยที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือเรื่องของ เอฟ เอ อาร์ นะครับที่เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า
ค่ะ
floor area ratio นะครับก็ง่ายๆก็คือพื้นที่พื้นที่อาคารนะครับรวมกันทั้งหมดเนี่ยต่อพื้นที่ดิน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเมื่อกี้บอกมีพื้นที่สองไร่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับก็สองไร่ก็ต้องแปลไปเป็นตารางเมตรนะครับก็เป็น สามพันสองร้อย ตารางเมตรนะครับแล้วเรามีพื้นที่อยู่ในพื้นที่สีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเช่น เอฟ เอ อาร์ เท่ากับห้านะครับเราก็สามารถสร้างอาคารที่มีพื้นที่รวมกันเอาเอา เอฟ เอ อาร์ เท่ากับห้าไปคูณกับพื้นที่ดินนะครับอันนี้คร่าวๆก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อันนี้ก็คือเป็นศักยภาพของที่ดินที่น้องชมพู่สามารถที่จะทำโครงการได้ตามกฎหมายกำหนดนะครับอีกตัวหนึ่งเขาเรียก โอ เอส อาร์ หรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า Open Space Ratio นะครับอันนี้ก็ง่ายๆก็คือที่ว่างรอบอาคารนะครับเป็นการทำให้อาคารของเราเนี่ยไม่ได้สร้างเนี่ยหนาแน่นเกินไปนะครับทำให้มันมีที่ว่าง สำหรับการที่ให้คนเข้าไปใช้ประโยชน์อะไรต่างๆนะครับถ้าเป็นบ้านบ้านอาศัยเนี่ยพักอาศัยก็อาจจะมีที่ว่างเยอะหน่อยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วแต่พื้นที่ด้วยจะมีการกำหนดไว้นะครับอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับตัวที่สามเนี่ยเขาเรียกระยะล่นหรือภาษาอังกฤษเรียก setback นะครับอันนี้จะเป็นตัวบอกว่าที่ดินของน้องชมพู่ที่สร้างเนี่ยอาคารเนี่ยเราจะล่นเข้าไปเนี่ยจากเขตที่ดินเนี่ยเท่าไหร่
อืม
นะครับมันก็ล่นไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นอาคารที่ มีความสูงหน่อยนะครับเช่นกฎหมายเรากำหนด ยี่สิบสาม เมตร ตั้งแต่ ยี่สิบสาม เมตรเนี่ยก็จะล่นเข้าไป หก เมตร จากเขตที่ดินนะครับแต่ถ้าเป็นอาคารที่ความสูงน้อยกว่าเนี่ยเราเราก็อาจจะสร้างอาคารที่มีระยะล่นน้อยกว่านั้นอาจจะ สาม เมตร สอง เมตร อันนี้ก็อยู่ที่อาคารที่จะสร้างนะครับรวมทั้งอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความสูงนะครับเรามีการกำหนดนะครับในข้อกฎหมายเนี่ยว่าความสูงของอาคารที่จะสร้างได้เนี่ยมันจะต้องดูเรื่องของถนนนะครับโครงการเราเนี่ยอยู่ใกล้ถนนกว้างเท่าไหร่
อืม
นะเช่นถนนกว้าง สิบ เมตรนะครับแล้วก็เรามีระยะล่น เข้าไปที่ตัวอาคารอีกประมาณ ห้า เมตรสมมุตินะครับเราก็สามารถสร้างอาคารเอา สิบ บวก ห้า เป็น สิบห้า แล้วก็สร้างได้สูง สอง เท่าก็คือสูงสุดคือ สามสิบ เมตรนะครับ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่จะต้องพิจารณาเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะไปให้ทางผู้ออกแบบนะครับซึ่งเราอาจจะมาคุยกันต่อก็ได้ว่าทางผู้ออกแบบเขาต้องทำยังไงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราคงต้องมาดูนะครับงบประมาณนะครับสุดท้ายก็คงต้องมาดูงบประมาณว่า
ค่ะ
ทางน้องชมพู่แล้วก็ที่บ้านเนี่ยมีงบประมาณเท่าไหร่นะครับที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของข้อกำหนดทางกฎหมายนะครับที่จะให้สร้างได้มากน้อยแค่ไหนนะครับใหญ่โตแค่ไหนนะครับแล้วก็ตรงกับประโยชน์ที่ทางภาครัฐกำหนดหรือเปล่านะครับบางที่เมื่อกี้น้องชมพู่บอกอยากจะทำโรงงานสมมุตินะครับ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยถ้าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ผังสีม่วงก็ทำไม่ได้
อื
เราอาจจะต้องไปทำเป็นคอนโดไปทำเป็นรีสอร์ทไปทำเป็น
ม
สถานพักฟื้นผู้สูงอายุอะไรต่างๆอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรก็ถูกแล้วครับที่มาถามนะครับไม่ทราบมีคำถามอะไรต่อไหมครับ
ค่ะ คือถ้าสมมติว่าผู้ตัดสินใจว่าจะทำพื้นที่ตรงนั้นเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเล็กๆภายในครอบครัวค่ะ
ครับ
เอ่อพอถ้าได้ดูหลักเกณฑ์ตามที่อาจารย์แจ้งเกี่ยวกับประโยชน์ของการใช้ที่ดินว่าสามารถทำได้หรือไม่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอสมมติเราตัดสินใจทำแล้วเราก็ค่อยไปปรึกษากับผู้ออกแบบเพื่อออกแบบโรงงานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คืออย่างสุดท้ายเนี่ยคือพอเวลาเราตัดสินใจเบื้องต้นได้แล้วเนี่ยเจ้าของเนี่ยเราก็นำความต้องการเบื้องต้นเนี่ยไปคุยกับทางสถาปนิกนะครับผู้ออกแบบ ซึ่งเขาจะจะมีความรู้เรื่องกฎหมายนะครับแต่อันนี้เราเล่าให้ฟังก่อนว่ามันมีข้อกำหนดกฎหมายเบื้องต้นยังไงนะครับเขาก็จะมาบอกเราเองว่าอาคารมันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง แต่ว่าเราเองเป็นคนกำหนดก่อนว่าเราอยากจะได้ได้ธุรกิจแบบไหนนะครับอยากได้อาคารอะไรที่เราจะมาต่อยอดกับที่ดินตรงนี้นะครับ ครับ
แล้วอย่างสมมติว่าคนทั่วไปค่ะอาจารย์ที่เขาไม่เคยรู้เรื่องพื้นที่สีแดงสีเขียวสีส้มอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
แล้วเขาสร้างเอ่อเป็นโรงงานหรือจะสร้างอะไรก็ดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วผิดกฎหมาย
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีข้อกำหนด่อะไรเกี่ยวกับตัวนี้ไหมคะ
เอ อ ครับเรื่องเรื่องพวกนี้เอ่อเราบ้านเมืองเราเพลินเรามีการต้องขออนุญาตก่อสร้างนะครับอันนี้เราจะถูกถูกการตรวจสอบจากทางเจ้าหน้าที่รัฐอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคงยากที่จะสร้างอาคารที่ไม่ตรงกับประโยชน์การใช้ที่ดินโดยเฉพาะจุดเริ่มต้นคือสถาปนิกที่ออกแบบเนี่ยเขาต้องดูให้เราอยู่แล้วมันเป็นวิชาชีพ
อื มค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของอาคารก็สบายใจได้ว่าเราคงไม่สร้างอาคารที่ผิดกฎหมายในเชิงของว่าผิดประโยชน์การใช้ที่ดินที่ทางภาครัฐกำหนดสำหรับพื้นที่นั้นๆที่เรามีที่ดินนั้นอยู่นะครับครับ
แล้วอย่างสมมติว่าถ้าเราไม่ได้ปรึกษากับผู้ออกแบบที่เป็นมีวิชาชีพอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบจ้างช่างข้างนอกช่างที่แบบไม่ได้มีความรู้ทางด้านเนี้ยค่ะเราสร้างไปแล้วเงี้ยอาจารย์อย่างนี้ต้องทุบทิ้งหรือเปล่าคะ
ครับ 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 <laughs> ก็ถ้าเอาตามหลักจริงๆคือกฎหมายก็คือกฎหมายนะครับคือถ้ามันไม่ถูกต้องตามที่กำหนดก็เขามีขั้นตอนอยู่จริงๆอันนี้อาจจะไว้อยากจะไว้เล่าอีกเรื่องนึงแต่ว่า
ได้ค่ะได้ค่ะไว้โอกาสหน้าได้เลยค่ะ
ถ้าถ้าเรื่องกฎหมายต้องบอกงี้คืออะไรที่ไม่ถูกกฎหมายยังไงก็ต้องทำให้ถูกกฎหมายครับเจ้าหน้าที่รัฐเองเขาก็จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับด้วย
อืม
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ต้องมากๆนะคะที่ให้ความรู้ค่ะ
ครับ ยินดีครับน้องชมพู่ ครับ
ผู้จะได้คิดต่อไปว่าต่อไปครอบครัวจะทำอะไรต่อกับพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
ครับโอเคครับ
สำหรับ Q and A ครั้งหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวผู้กับพี่ต้องจะมาแจ้งอีกทีนึงนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ